สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนะครับ สวัสดีแม่ สวัสดีครับ สวัสดีด้านบนด้วยครับ วันนี้โอ้ดีใจนะครับ ดีใจดีใจได้มา ปกติก็มาอยู่ข้างนอกครับ ไม่ได้อยู่ข้างในนะครับ ปกติครับ แต่วันนี้ได้อยู่มาอยู่ข้างในครับ นะครับวันนี้ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณอ่าวันนี้เราอยู่ในงานเจ๊ขายชินเนาะนะครับ คุณแม่ได้ได้ได้ติดตามเพจหรือยังครับ ติดตามแล้วเนาะแล้วเขาดูมาโชว์นะครับในหลักไทยนะครับ ไม่ค่อยเชื่อเลยนะครับ นะครับ ยังไงเข้าเข้าไปติดตามไปนะครับ เพราะว่าไม่เรื่องของเรื่องคือบางที อ่าเขาจะไปหลายๆจังหวัดครับเผื่อบางทีจะไปอยู่ที่แม่อยู่ไงใกล้ๆกันนะครับ ก็จบไปนะครับสำหรับเพลงเมื่อกี้ครับเป็นแม่ค้าออนไลน์นะครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นเพลงที่อ่าชื่อเพลงว่าจีบเธอได้ไหมครับ อันนี้อันนี้ต้องบอกเลยว่า ล่าสุดนี้เป็นเพลงที่ได้ได้เพลงในเพลงนะครับล่าสุดครับแต่ว่ายังไม่ได้ประกาศแต่ว่าเขาแจ้งมาแล้วนะครับ ถ้าแต่ถ้าไปไปฟังได้ก็ในในยูทูบนะครับฟังนะครับ ขอบคุณครับ ก็มอยกับคนที่ยังไม่มีแฟนนะครับ แล้วก็มอยกับตัวเองนะครับเพลงนี้ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ผู้ชายใจว่าง อยากมีคนนั่งสบตา และแล้วเธอก็เข้ามา เหมือนฟ้าส่งมาให้เจอ ได้มองทุกวัน จนเก็บไปฝันไปเพ้ออยากบอกว่าฉันชอบเธอ แต่ไม่กล้าเอ่ยออกไป ใครจองหรือยัง พอมีสิทธิ์บ้างไหมน้องเปิดทางให้คนมองสอง เข้ามาศึกษาหัวใจ ทำไม รังเกียจส่งยิ้มมาหน่อยได้ไหม จะเก็บไว้เติมแรงใจ เวลาที่ใจเหี่ยวเฉา จีบเธอได้ไหม เปิดใจรับได้ไหมเล่า ผู้ชายตัวเปล่า อยากมีคนเฝ้าเอาใจ จะคอยดูแล เทคแคร์ไม่ห่างไปไหน จะรักเธอจนวันตาย หมดใจ ยกให้เพียงเธอ ล้วนรอคำตอบ ว่าเธอจะชอบไหมนะ หากเธ ให้ความเมตตา จะขอสัญญา จากใจ ว่ามีเพียงเธอ รักเธอเป็นคนสุดท้าย จะปิดทุกห้องหัวใจ เก็บไว้ที่เธอคนเดียว ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ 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 เปิดครับไม่ร้องแล้วใช่ร้องนะครับพร้อมกันมา จีบเธอได้ไหม เปิดใจรับได้ไหมเล่า ผู้ชายตัวเปล่า อยากมีคนเฝ้า เอาใจ จะคอยดูแล แค่แค่ไม่ห่างไปไหน จะรักเธอจนวันตาย หมดใจ ลุ้นรอคำตอบ ว่าเธอจะชอบไหมนะ หากเธอให้ความเมตตา จะขอสัญญา จากใจ ว่ามีเพียงเธอ รักเธอเป็นคนสุดท้าย จะปิดทุกห้องหัวใจ เก็บไว้ ที่เธอคนเดียว ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ จีบเธอได้ไหมครับเพลงนี้ครับ ขอขอบคุณครับที่เป็นแรง แรงเชียร์ อ่าพี่ที่แต่งเพลงนี้รู้สึกว่าเป็นอ่าพี่ชื่อพี่อ่านนะอยู่ อยู่แถวพวกป้าใช่ไหมพี่ พวกป้านะครับเนาะ ก็จริงๆก็เขาแต่งไว้นานแล้วครับ เขาผมแต่ว่าน่าจะเป็นเพลงหาเจ้าของนะครับเนาะเพราะว่ายังไม่มีใครร้องครับ <laughs> สุดท้ายผมได้ร้องครับนะครับก็จบจบไปนะครับจีบเธอได้ไหมครับ ยังไงก็ฝากถึงแม่นะใครที่อยู่ใกล้ในวันที่สิบหกนะครับมาไปเจอกันได้นะครับที่ศูนย์วัฒนธรรม นะครับมีการแสดงการเพลงเพลงครับอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้ก็บทอนุญาตน้องกันครับนะครับให้กับที่ได้ฟังแล้วกันนะครับขอบคุณครับ บทเพลงนี้ครับส่งความคิดถึงมาก่อนเชิญครับ ขอบคุณครับ อะไรครับเนี่ยนะครับเนาะอะไรครับติดเลยครับเนี่ย ส่งความคิดถึงขอเธอนะครับบทเพลงนี้นะครับ ขอบคุณครับ เอามาเร็วที่ก็สักเพลงก็ลองพิจารณาเพลงคุณดวงใจแล้วกันนะครับนะนะครับ ครับ อันนี้ไม่เจ้าภาพ <laughs> กล้องไหนครับเนี่ยแม่อ๋อโอเคครับมา โอเคขอบคุณนะครับแม่ขอบคุณครับ เพลงชาติกี่เพลงแล้วเนี่ย สามเพลงแล้วครับเนาะ อ่า เอาเพลงเร็วบ้างดีกว่านะครับนะ อ่ะมีใครจะขอเพลงอะไรเพิ่มเติมไหมครับเอานี่อ่ะเดี๋ยวเราสดให้ฟังมาหายามท้อ ฮะ เราจะหลับเสียง เอาเราจะหลับเสียงวันนั้นร้องกันไม่ใช่เหรอครับ เราเหมือนกัน ครับอะไรนะไม่ เอาพระอาจารย์ไม่เตรียมลงครับ เอาไปเตรียมเพลงเลยครึ่งเพลงครับ อายามไอ้นะยามท้อ โอ้หลายเพลงเหลือเกินนะครับเราจะสารภาพด้วยอ่ะ เอาวันนี้ไม่ได้ร้องเพลงเดียวแล้วก็ร้องเพลงช้าไปเดี๋ยวเนี่ย เอาอะไรแล้วกันเดี๋ยวผมร้องสดให้ฟังนะไหมนะเอาร้องสดทีละละนิดละหน่อยแล้วกันเนาะเอาเพลงอะไรก่อนดีเอา ไม่ลืมอีกแล้ว ไม่ลืมเหมือนกันนะเพลงครับ เอาจริงแต่ละคนนี่ขอเพลงจำได้หมดเลยเนี่ย อันนี้อันเดือนนี้เปลี่ยนแล้วเหรอครับไม่ไม่ใช่ขอบคุณที่ถึงแล้วครับ ไม่ใช่ไหมโอเคมาเอาแบบสดๆแล้วกันเนาะ เข้าใจก่อนนะครับ อ่ะขึ้นนะครับไม่ขึ้นนะครับพร้อมกันครับอ่ะ โทษเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ พอคีย์ไม่ได้ผมคีย์ไม่ถูกเลยอ่ะแล้วมาอ่ะผมขึ้นแล้วกันอ่ะ ใจแอบเหงาในห้องเช่าข้างโรงงาน คนไกลบ้านใจลอยไปถึงบ้านเก่า แงนมองจันทร์ ผ่านทางหน้าต่างห้องเช่า จันทร์ไม่เต็มดวงดูเหงา ช่างเหมือนเราที่ไม่มีใคร มีเพียงฝันและใจมันเป็นเพื่อนเรา ใครกันเล่า จะแบ่งเบาให้เหงาหายไป เหมือนก้อนดิน กลิ้งปนฝุ่นเมืองมองไม่ พบเธอแค่เผลอมองไป เจียมใจจนต้องหลบตา ขอบคุณครับ ดาวเอ้ยคนละ อ่ะไม่ไม่ใช่หรอกร้อยเพลงเลย มันต้องลองดูคาราโอเกะมันพอพอไปนี่ร้องไม่ได้ครับต้องเดี๋ยวผมไปร้องที่บ้านนะไม่นะเวลาผมไลฟ์สดร้องให้ฟังครับขออภัยครับ อ๋อยามท้อโอเคไม่ไม่ไม่ลืมหรอกครับผมคิดว่าจะเป็นเรียนสักหน่อยนะไปต่อแล้วเนี่ย อ่ะก็มายามท้อ สิ่ง ที่รออย่าท้อคนดี สองแขนที่มี สองขาที่ยังยืนสู้ จับมือกันไว้ ก้าวไปเส้นชัยรออยู่ ขอเพียงมีเธอเคียงคู่ ยืนสู้ ในยามหมดแรง บากมัน สู้งานในเมืองกรุงใหญ่ บางครั้งน้ำตาก็ไหล แต่ใจพี่ยังแข็งแกร่ง จะสู้ไม่ถอยเพื่อลบรอยความจนที่แกล้ง ขอเพียงมีเธอแก้มแดง จะลบตำแหน่งความจน สองใจ พากันก้าวไปสู่ฝัน วันนี้วันนั้น วันไหนๆให้เธออดทน สัญญาด้วยใจ ลูกผู้ชายจะพร้อมเดินชน เพียงคู่กันไปสองคน อย่าสับสนจะทนเพื่อเธอ สิ่ง ที่รอขอใจคนดี ความฝันที่มี วันนี้พี่มีล้นเอ่อ ให้เธออดทน คอยเป็นการชนเมื่อพี่เธอ เส้นชัยไม่ไกล หรอกเธอ คงเจอ ถ้าเธอร่วมฝัน ขอบคุณครับ โอเคครับอ่ะเอาเลยกันมาเอาเอาเลยรีบกัน ครับเดี๋ยวเราฟังครับทุกเพลงกันมาเรามาเราสนุกกันต่อนะครับเพลง ขยับขึ้นไปนิดนึงจังหวะนะครับเนาะเจ้าของงานนะมาเต้นหน้าเวทีนะครับมาคุณแม่ครับมา เดี๋ยวจะนะ มา อ่ะช่วยกันนะ ขอบคุณมากครับ เงินจากฟากฟ้า บังไฟ ทางอีสาน ทิ้งออกตะวันเป็นไออยู่บ้านนา ป่านี้เจ้า คือสินั่งมองน้ำตา ยามมือไอ้ป่าห้องหัวอยู่ทางมัน เนินคนห่างย้อยแดดอ่อยอ่อยยามมือแล้ว น้องคำแพงคือสิปลุ่มใจ สับสน หากต้องลาใคร อีกเมื่อตอน จะกลับมาหน้ามนอย่ามองมนเลยหัวใจ อายคิดฮอดเจ้า คือน้ำคิดฮอดพี่ขอบคุณครับบอกอยากจากไกลพี่ น้องพี่อย่าเพิ่งเปลี่ยนไปเพราะกัน มา เก็บเงินสู่ขอสามไว้ มีเงินทองเมื่อไร จะไปสู่ขอเอวา นั่งเบิ่งแต่ฟ้า ที่ความงามเรียงราย น้ำตาไหล ส่วนหัวใจมันอยู่กับนา ยาม ไม่รอกันเหรอ อายเอิ้นสากนางมากับป่าอย่าลืมอายนะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับอ่ะไปกันต่อนะครับผมไปกันต่อ คนไหนยังไม่มีเมียขอมือนะคนไหนไม่มีเมีย อันนี้ไม่มียังไม่มีแฟนเหรอ ผมรอพี่บ้างจะมา แวะไป ขอบคุณนะครับ ให้เห็นใจ คนมีเมีย ผู้จบลอยสิลงบา รอ น้องนาแน่นอนเมียเพลอเจอกันไหม คำเอ่ย ถึงมาเป็นเมียยัง พี่ก็ให้เกียรติน้องเป็นเมียอายแม่นยังกันเด้น้อง คนงาม เอ่ย มามาเต้นดูครับ เล่นสุดตัวนะครับ เห็นใจคนมีเมียที่มาหาทุกวัน จะแบ่งปันเวลาไปหาสาวใหม่เธอก็รู้ว่าพี่รักเจ้าเพียงใดเฝ้าใยอยู่ทุกวันเวลาเรื่องภรรยาไม่ใช่กลัว เรื่องครอบครัวให้เกียรติเขาเป็นธรรมดารอหน่อยนะพี่จะไปหา พี่รักษาอย่าเพิ่งน้อยใจ เป็นจังใดพี่ก็ยังเจ้าเป็นจังใดพี่ก็ยังเจ้าบ่เคยพากันก่อนอดใจคอยขอเวลาพี่บ้างทำน้องยังเหงาคอยและเจ้ กับเป็นโสคนมันมามากนะดมอย่ามีรอยห่างยอมเสียสาวให้ไม่แคร์ใครทั้งที่รู้อยู่แก่ใจว่าพี่มีเมียแล้วยังอุตส่าห์ให้โอกาสแล้วจึงจบแล้วรักรักง่ายจางบางคืนนอนหัวใจสงสารคิดถึงเจ้าตอนกอดเมียกอดลูกลึกซึ้งด้วยความพันผูกรักเมียรักลูกแล้วยังเป็นห่วงเธอ บางคืนเธอไปแล้วบางคืนเธอไปแล้วละมันอันที่เจ้าเมียไอ้รถนาบอกอามใจเมียเศร้าผิดหัวเขาก็ผิดแต่วันนี้ว่ามีนา วันใดถ้าโอกาสมี พี่จะรีบไปทางใด จะไปกอดของน้องให้ชื่นใจตำแหน่งอะไรก็มีเหมือนกัน ความสัมพันธ์สองเราจะกลัวใครว่าสัวก็ช่างเขาชาวบ้านรอพี่หน่อยก็ถือว่าทรมานยังต้องการตะวันยามน้อยใจ เป็นจังใดว่าเป็นเมียอายเป็นจังใดว่าเป็นเมียอายบ่ไหวก่อนปะลอยอดทนนะผู้น้อยใจอายแน่นะพี่ก็รอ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 พี่ก็รอจบรอน้องมา คิดถึงตา ถูกแล้วสาว ขอบคุณครับ อาสนิทหมอลำแล้วกันครับเราจะไปยาวๆนะใช่ไหมครับ คนไหนเราได้สนุกร้องกันนะ น้ำแดง กำลังบาน กำลังบานที่อายส่ง มอบให้แม่ชมยง นำรู้ความรักไว้ อย่าเลยรางบาพาทอง อีของฝากให้เจ้า อีของฝากให้เจ้า ตั้งเมื่อบ่ยามไกล เบิกอะไร ให้นางหวนให้ส่งคืน อย่ารอ สาง ว่า สิบสี่กุมภาพันธ์วาเลนไทน์ ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ ฝากใจดวงนี้ที่มันละ คิดถึงเธอไม่มีวัน กุหลาบสีแดงที่มอบแก่คุณ เพื่อเป็นไออุ่นเมื่อยามคุณเหงา ฝากไปกระซิบหัวใจเบาๆยามคุณเศร้ามันคงผ่อนคลาย ในวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์จำน้องที่ใจจุดดอกไม้เอาไอเสียวเรื่องราวเอานั่งคุยกันไม่เอาหัวกันตอนคืนเรื่องราวนั้นจำได้หรือว่าเรื่องเดินอสร้างเรื่องกินหอหลังนั่งในกายหัวใจที่มอบแก่นางกุหลาบสีแดงหวานวาเลนไทน์ดวงจิตของพี่สบายดวงจิตของพี่สบายที่เป็นกระต่ายเอาไม่จันละก็ยอมอสมอยู่ใดอสินั้นละเมื่อใดสิพบจงจันทร์บนฟ้า ตายยังปรารถนาตายยังปรารถนาว่าในจันทราจะหล่นลง พื้นดิน ไม่สิ้นชีวิตขอคอยต่อไป แม้มันจะไม่ให้สิ้นความหวัง กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้าจงฟัง วันไหนก็ทางเจ้าจงคืนมา คือน้ำมาสังของเจ้าก็เม็ดนะเจ้าละคืนเจ้าอย่ารอให้ขึ้นพ่อคนส่งเดินนะให้ขึ้นพ่อคนส่งเดินกับเจ้าหวังหัวใจส่งคืนเดินนอง ที่ส่งคืนเดินนางนอ ผมมาขอทุกคนที่มาร่วมงานวันนี้ อาจารย์ครับ ที่เป็นข้าวเกยอ รับน้องเมืองกรุงได้ไหม สาวน้องอยู่ในเมืองใหญ่ สีวิไลเห็นใจพี่บ้าง พี่นี้เป็นคนขยัน พี่นี้เป็นคนขยันหากได้น้องมาจะเก็บข้าวบดให้กิน พี่อยู่ป่าอยู่ดอยไม่ใช่หนุ่มดอยงามน้อย รักพี่เถิดนะนึกลอยมาอยู่บนดอยมาอยู่กับพี่ กับข้าวพี่ทำให้น้องกิน ครับ รักจริงๆนะน้องแม่จอไม่เคยหลอกใคร รักใครก็รักด้วยใจ ยุพินไม่เคยสนใจ ว่าพี่นี้เป็นปากแก้ว เสิร์มีพอโลที่เกิดมาสามปีสามวัน โอ้สุปะเธอโยทำไม เดี๋ยวนี้มันทันสมัย จะทำอะไรก็ได้โอ้แม่สาวไทยไอ้ลืมบ่ลงโอ้แม่โฉมยงที่หลงรักเธอ ที่ปากเธอ รักน้องเมื่อกรุงได้ไหม สาวน้อยอยู่ในเมืองใหญ่สีวิไลเห็นใจพี่บ้าง พี่นี้เป็นคนขยัน ที่ พี่อยู่ป่าอยู่ดอย ไม่ใช่ดูดอยเงา รักพี่เถิดนะเนื้อกลอยมาอยู่บนดอยมาอยู่กับพี่ กับข้าวพี่ทำให้น้องกิน อาหารพี่ทำให้น้องกิน อยากได้ยุพินมาร่วมชีวิตด้วยกัน รักจริงๆนะน้องแหวกจองไม่เคยหลอกใคร รักใครก็รักด้วยใจ ยุพินไม่เคยสนใจ ว่าพี่นี้เป็นปากแก้ว เสิงมีพอตัวที่เกิดมาสามปีสบาย เธอเดียว โอ้ถูกปากเธอโยทำไม เดี๋ยวนี้มันทันสมัย จะทำอะไรก็ได้โอ้แม่สาวไทยละไอ้ลืมบ่ลงโอ้แม่โฉมยงที่หลงรักเธอ ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานในวันนี้ครับนะฮะอย่าลืมไป ไปชมไปชิมกันได้นะแต่ละร้านนะครับแต่ละซุ้ม ขอให้ทุกคนที่มาร่วมงานในวันนี้ทุกคนเป็นเจ้าภาพ ขอให้ทุกคนรวยรวยรวย ขอให้รวย ขอให้รวยรวยทุกคนนะครับ ขอบคุณมากเลยครับวันนี้ที่มาร่วมงานนะ อาบทเพลงนี้ครับเราไปให้ร้องกับเจ้าภาพนะครับวันนี้เจ๊พันชิงฮะ ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ ช่วยกันร้องดังๆนะ อ้าวเฮ้ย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  ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ คิดทองให้ได้ทอง คิดเงินให้ได้เงิน ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ ใครมีเท่าไรมีเท่าไรก็มีเท่าไรไม่ต้องควักสักแดงสักบาท